กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ยาวด้านละ9เซนติเมตรนะครับกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ9เซน9เซน เจาะรูตรงกลางเป็นรูป เส้นเป็นรูปวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง นะครับเจาะรูตรงกลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง7เซนติเมตร นะครับเจาะรูตรงกลางเลย เส้นผ่านศูนย์กลาง7นะครับ7นะ พื้นที่ที่เหลือเป็นเท่าไหร่ นะครับก็เจาะรูตรงกลางก็คือพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาลบออกพื้นที่ของวงกลมนั่นเอง I R กำลังสอง พื้นที่ที่เหลือนะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่เหลือเท่ากับ พทที่เหลือ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็รู้แล้วทีนี้ ก็จะต้องเลือกใช้ นะครับตัว R บอกเส้นผ่านศูนย์กลาง7นะครับก็คือ รัศมีเนี่ยนะครับก็เท่ากับ7ส่วน2หรือเท่ากับ 3.5 ถูกไหมถูกไหม ครับ 3.5 ครับ นะลบกันนะครับ9คูณ9ด้านละ9เซนติเมตรนะครับทำไงให้เร็ว นะครับก็คือ81ถูกไหมลบด้วย22ส่วน7เป็น22ส่วน7ได้ไหม นะครับคูณ r ก็คือ7ส่วน2คูณด้วย7ส่วน2ถูกไหม2ตัวครับ นะครับ 9มองภาพนะนี้ตัดทอนนี้ได้ครับ2 1 2 2 11นะครับ ก็คือ11คูณ7ส่วน2ยังเหลือ2ตัวนึงนะครับ นะนั้นตรงนี้ก็ จะคูณใน81หรือเอา9คูณ9ไว้ นะครับตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ11คูณกับ2ตัวนี้นะ7ส่วน2ตรงนี้เหลือ81นะครับ81มีตัวร่วมไหม นะครับ81ได้81เนี่ยดึงตัวร่วมคือ นะครับก็คือ9คูณ9ได้81ก็คือ3คูณ3คูณ3คูณ3มันเกี่ยวพันกับตรงนี้ไหม ไม่มีครับ นะเพราะนั้นก็81ต้องลบออก นะตรงนี้ก็ <coughs> ทำได้แต่เพียงว่า81เนาะ81ลบด้วย77 77ส่วน2 77ส่วน2ครับ ต้องจุด5แน่นอน นะเพราะว่า77ส่วน2มันมีจุด5ก็77ส่วน2ก็เท่าไหร่ครับ2 3 6 1 2 8 16 2 9 18 2 8 16 38.5นะครับ ก็คือ81ลบ 38.5นั่นเอง นะครับตอนนี้81ลบ000นะครับลบ 38.50 0 0ได้0ได้2ได้5ตรงนี้ได้5นะครับจุด5ได้0ท้ายได้2ก็น่าจะเป็นข้อนี้นะครับ ตรงนี้เหลือ7ชัดเจนนะครับ ต่อข้อนี้นะครับก็ไม่มีอะไรข้อนี้ครับ ตรงตัวเลย ครับ